สวัสดีค่ะลูกๆนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้คุณครูสวย จะพามาท่องโน้ตเพลงมหาฤกษ์ค่ะนักเรียน อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ หายใจเข้าลึกๆก่อนค่ะ เดอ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 ซอนโดเรมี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 เรมีฟาซอนโดลาซอนฟาซอนลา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 ฟาฟาฟาซอนลาโดเลโดลาซอนมีซอนลาซอนมีเรโดเลเลเลมีโดเลมีฟาซอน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 ลาซอนลาซอนซอนซอนเลโดโดโดลาเลโดโดโดเลซอนลาซอนมีเรมีซอนมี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 เรมีซอนมีซอนมีเลโดมีเรมีเลโดลาโดโดโดลาซอนมีซอนลาโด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 ซอนลาโดเลโดเลมีซอนเลมีเรโดเร โดเรมีเรโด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  อีกหนึ่งรอบนะคะนักเรียนกันลืมค่ะหายใจเข้าลึกๆหน่อยนะคะ โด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 ซอนโดเรมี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 เรมีฟาซอนโดลาซอนฟาซอนลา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 ฟาฟาฟาซอนลาโดเรโดลาซอนมีซอนลาซอนมีเรโดเรเรมีโดเรมีฟาซอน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 ลาซอนลาซอนซอนซอนเลโดโดโดลาเลโดโดโดเลซอนลาซอนมีเรมีซอนมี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 เรมีซอนมีซอนมีเลโดมีเลมีเลโดลาโดโดโดลาซอนมีซอนลาโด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 ซอนลาโดเลโดเลมีซอนเรมีเลโดเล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 โดเรมีเรโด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  เรียบร้อยค่ะนักเรียนค่ะ อย่าลืมนะคะ ท่องให้มันเข้ากัน ท่องให้มันติดในปากเราเลยนะคะนักเรียนค่ะเดี๋ยวค่อยมาชมในเพลงต่อไปนะคะลูกขอบคุณค่ะลูก